สวัสดีครับ วันนี้นะครับต้องให้สอนจะมาแนะนำนะครับการนำเสนองานแบบหล่อๆด้วย ZoomIt นะครับหลายครั้งที่เราสอนออนไลน์นะครับหรือเราไปเป็นวิทยากรต่างๆ ผมแนะนำเลยครับแอปนี้ดีจริงๆครับไปดูกันเลยนะครับ ข้อดีของแอปนี้นะครับก็คือง่ายต่อการติดตั้งและการใช้งานก็คือเราดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์ zip นะครับเราก็ทำการแยกไฟล์ zip นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกสามารถใช้งานได้เลย ข้อดีอันต่อมาก็คืออนุญาตให้กำหนดค่า hotkey นะครับถ้าสมมุติว่าค่า hotkey พื้นฐานที่ตั้งมาเราไม่สะดวกเราก็สามารถปรับเปลี่ยน hotkey ในการใช้งานได้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกดาวน์โหลดโปรแกรม ZoomIt นะครับจะ search ใน Google นะครับหรือจะดูที่รายละเอียดของคลิปนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการดาวน์โหลดเสร็จแล้วแยกไฟล์ออกมาครับจะได้ไฟล์ตัวโปรแกรมนะครับ วิธีการใช้งานก็คือดับเบิลคลิกตัว ZoomIt ก็คือสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวการใช้งานโปรแกรม ZoomIt ตัวนี้นะครับแนะนำเลยครับให้ใช้ Hotkey ในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งาน Ctrl +1นะครับจะเป็นการซูมย่อขยายหน้าจอนะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆการจับภาพหน้าจอค้างไว้นะครับ Ctrl +2นะครับเป็น draw ก็คือการวาดหน้าจอนะครับ Ctrl +3เป็นเวลาพักเบรกสมมุติว่าเราเป็นวิทยากรนะครับได้เวลารับประทานอาหารว่างเราก็สามารถตั้งเขาดาวเวลานับถอยหลังได้นะครับ Ctrl +4เป็นการ right zoom หน้าจอก็คือสมมุติว่าหน้าจอมีการเคลื่อนไหวเราสามารถใช้ตัวนี้ right zoom ได้เลยนะครับ มาดูต่อนะครับโหมดนี้ก็คือโหมดวาดหน้าจอจะเป็น Ctrl +2นะครับผมขออนุญาตเรียกการใช้งานได้เลยนะครับกด Ctrl +2นะครับก็จะเป็นการวาดหน้าจอขึ้นสีมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าจะเลือกวงกลมกดปุ่มแท็บค้างไว้แล้ววาดวงกลมตามนี้นะครับถ้าเป็นเส้นตรงกดปุ่มชิปค้างไว้ครับลากออกมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ถ้าสี่เหลี่ยมนะครับกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเป็นตัวลูกศรนะครับกด Ctrl Shift ค้างไว้นะครับแล้วก็วาดหัวลูกศรออกมาขยายเส้นนะครับกด Ctrl ลูกศรขึ้นหรือจะ scroll ที่เมาส์ก็ได้นะครับก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ จิ้มหนึ่งครั้งเสร็จแล้วลดขนาดเส้นเหมือนกันครับ Ctrl ลูกศรลงหรือจะ scroll เมาส์ขึ้นมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วถ้าเราเลือกเป็นการย้อนกลับก็ Ctrl Z นะครับ ถ้าออกจากโปรแกรมของ ZoomIt เลยก็กด ESC นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ถ้า Ctrl บวก2นะครับ จะเป็นโหมดวาดหน้าจอนะครับ ถ้าเป็น W คือพื้นหลังขาวนะครับ ตัว K เป็นพื้นหลังดำ ตัว T จะเป็น text ก็คือตัวอักษรนะครับ จะรองรับเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตัว E ก็คือ clear ลบที่วาดออกทั้งหมด ลองมาทำดูนะครับ W เป็น whiteboard นะครับ ตัว K จะเป็น blackboard หรือพื้นหลังดำ กดตัว T พิมพ์ text นะครับ ก็พิมพ์ได้เลยครับ text เสร็จแล้วนะครับ กด ESC ถ้าเราวาดหน้าจอต่างๆ เราต้องการเคลียร์ทิ้งก็กดตัว E นะครับ มาดูในส่วนต่อมาครับ โหมดวาดหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นโหมดของตัวอักษรตัวนี้จะเป็นการกำหนดสีนะครับ เริ่มนะครับ สีแดงให้เรากดตัว R นะครับ จะเป็นสีแดง สีเหลืองจะเป็นตัว Y ก็คือ yellow นะครับ สีส้ม orange ตัว O นะครับ pink สีชมพูนะครับ สีเขียวก็เป็น green ตัว G และน้ำเงินก็จะเป็น blue แบบนี้นะครับ ลองไปฝึกและใช้งานดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ